สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โคจิยินดีต้อนรับค่ะ Koji Yakiniku ปิ้งย่างบางแสนนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นแนะนำด้วยน้ำจิ้มชุดน้ำจิ้มโชยุก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ตัวนี้นะคะน้ำจิ้มโชยุ
ค่ะตัวน้ำจิ้มโชยุน้ำดำตัวนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะแนะนำให้ผสมกับตัวพริกเผาค่ะ
พริกเผานี่นะคะ
ค่ะ ถ้าหากลูกค้าชอบพริกกระเทียมเติมเพิ่มได้เลยค่ะ
พริกกระเทียมค่ะ
หากหากชอบเปรี้ยวหน่อยๆก็เหยาะเพิ่มได้เลยนะคะ
ค่ะอันนี้คือ
แล้วก็ตัวน้ำจิ้มอีกชุดหนึ่งจะมีสามตัวค่ะ
ค่ะ
ตัวน้ำจิ้มสีส้มนี้จะเรียกว่าน้ำจิ้มวาซาบินะคะ
ค่ะ
ตัวกลางจะเป็นน้ำจิ้มหวานค่ะตัวสุดท้ายจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ ค่ะ
ส่วนเมนูต่อไปก็จะเป็นของทานเล่น ก็จะมีทั้งชีสแล้วก็ยำสาหร่าย
ค่ะ ค่ะ ชีสยำสาหร่ายค่ะ
ค่ะกิมจิเครื่องเคียงนะคะ แล้วก็จะมีชุดผัก
ค่ะ ซุปผัก อันนี้เป็นเห็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จะเป็นเห็ดออรินจิค่ะ ราดด้วยน้ำซอสเทอริยากิค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีอันนี้เป็นข้าวผัดกระเทียมค่ะ
แล้วก็ข้าวผัดกระเทียม ค่ะ ผักเครื่องเคียงจะเป็นข้าวโพดกระเจี๊ยบค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
อันนี้ให้เห็นนะคะ แล้ว
อ่า ต่อไปก็จะเป็นพวกของทอดนะคะ
อันนี้คือ
ของทอดจะมีพวกทาโกยากินี่เลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ อันนี้นะคะ
ทาโกยากิค่ะ ใช่ค่ะ ทาโกยากิก็จะเป็นเนื้อตัวปลาหมึกทาโกะด้านในเลยค่ะ
ค่ะ
ชิ้นใหญ่ๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นไก่ spicy ค่ะ
ไก่สไปซี่ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นปีกไก่ spicy ค่ะ
ค่ะ
แล้วต่อไปก็จะเป็นของทอดต่อไปก็จะเป็นตัวไก่คาราเกะค่ะ
นี่ไก่คาราเกะนะคะ
เป็นไก่ไม่มีกระดูกนะคะ
ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นเกี๊ยวซ่าค่ะ
ค่ะโรซ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอีบิโลค่ะ ไส้ข้างในก็จะเป็นกุ้งค่ะ
อ๋อ อันนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อด้วยปูอัดนะคะ ปูอัดก็จะเป็นเกรดซาซิมินะคะ
ปูอัด ค่ะ
แล้วก็จะมียำแซลมอน
ยำแซลมอนค่ะ
หากลูกค้าชอบทานผักกับตัวแซลมอนก็จะมียำแซลมอนเสิร์ฟให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวผักสลัดราดด้วยน้ำสลัดญี่ปุ่นนะคะ
อ่า น้ำสลัดญี่ปุ่นนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวต่อไปก็จะเป็นซาซิมิ ซาซิมิก็มีนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบทานซาซิมิก็จะมีให้ค่ะ
ซาซิมิ ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนต่อไป
เสิร์ฟพร้อมกับวาซาบิ
ใช่ค่ะวาซาบิค่ะ
ค่ะ แล้วจากนั้น
ต่อไปก็จะเป็นรายการของทะเลก็ได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้จะเป็นซี่โครงหมูค่ะ
ซี่โครงหมูนะ
ค่ะหมักซอสปาปริก้าค่ะ
ค่ะ แล้วอันนี้เป็น
อันนี้ก็จะเป็น signature ของร้านก็จะเป็นหมูหมักโคจิค่ะ
ค่ะหมูหมัก
ลูกค้าค่อนข้างชอบกันทุกทุกโต๊ะที่มา
ค่ะ แล้วอันนี้
อันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้น
ค่ะ
แล้วก็หมูสันนอก ตัวสุดท้ายก็จะเป็นหมูสันคอค่ะ
อ๋อค่ะ อันนี้มีหมูสามอย่าง
ใช่ค่ะ คือหมูหมูทุกอย่างในร้านก็จะเป็นของเอสเพียวเลี้ยงด้วยพืชค่ะ
นี่นะคะ ค่ะ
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 ต่อไปก็จะเป็นของทะเลค่ะ
แล้วอันนี้ อันนี้เห็ด
อ่า อันนี้จะเป็นเบคอนพันเห็ดค่ะราด
แล้วก็ไส้กรอก
ใช่ค่ะไส้กรอกก็จะเป็นไส้กรอกอาราบิกิอ่ะเออโอโซบิกิก็คือจะมีทั้งสาหร่ายแล้วก็หมูล้วนค่ะ
อ๋อค่ะสองอย่างมาไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะไม่เหมือนกันค่ะ
แล้วอันนี้คือเซตทะเล
เซตทะเลก็จะเป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์
ค่ะ
แล้วก็ลาวท้องทูน่าค่ะตัวสีชมพูนี่แล้วก็จะเป็นแซลมอนย่างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปลาไข่ค่ะ
ค่ะ
ปลาหมึกปลาหมึกที่ร้านจะใช้เป็นหมึกหอมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หอยเชลล์กุ้งแก้วค่ะ
ค่ะ หอยเชลล์และกุ้งแก้วค่ะ
ค่ะตัวต่อไปก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำค่ะกุ้งแม่น้ำก็จะผ่าให้ให้เลยสะดวกในการแกะ
กุ้งแม่น้ำ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือเบคอน
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นเบคอนค่ะ
เบคอน ค่ะเบคอน
เบคอนลมควันค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีฟักทองกับน้ำซุปให้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือข้าว
ข้าวก็ข้าวจะเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะโรยด้วยผงปลาแห้งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือทานกับพวกของปิ้งย่างมันจะอร่อยขึ้นค่ะ
ถ้าลงเตาปั๊บก็คือจะเริ่มนับสองชั่วโมง
ใช่ค่ะจับเวลาสองชั่วโมงค่ะ
อันนี้รวมเครื่องดื่มแล้วก็รวมไอศกรีมด้วย
รวมไอศครีมแล้วค่ะ
ไอศกรีมเป็นของอะไรคะ
เอเต้ค่ะ
ค่ะมีอะไรให้เลือกบ้างคะ
อ่าจะมีทั้งรสสตรอเบอรี่ cookie and cream
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช็อกโกแลตตัวสุดท้ายจะเป็นชาเขียวค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ